โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาเป็นโครงการต่อเนื่องที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามนโยบาย โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานคือพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้กับการเรียนรู้ในระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาสามารถสะสมหน่วยกิตหรือหน่วยการเรียนรู้ เครดิตแบงก์ ส่งเสริมการมีอาชีพและการมีงานทำโดยอาศัยกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายความร่วมมือที่เป็นสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการด้วยกระบวนการวิจัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถาบันเข้าร่วมขับเคลื่อนโครงการในระดับอุดมศึกษาหนึ่งแห่งคือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สถาบันระดับอาชีวศึกษาจำนวน เก้า แห่งและสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจากสังกัดต่างๆจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง มีหลักสูตรที่สามารถสะสมหน่วยกิตและเชื่อมโยงการศึกษาได้สองระดับคือเชื่อมโยงระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับอาชีวศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายวิชาระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอุดมศึกษาจำนวน เก้า รายวิชาและเชื่อมโยงได้ สาม ระดับตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาจำนวน หนึ่ง รายวิชา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับประเทศแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจากการร่วมมือระหว่างโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคารวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาให้เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดนำร่องการดำเนินงานศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัดผลลัพธ์ที่เกิดจากความร่วมมือมีหลักสูตรที่สามารถเทียบโอนหรือสะสมหน่วยกิตได้ สามสิบเอ็ด หลักสูตรมีนักเรียนที่เข้าสู่กระบวนการสะสมหน่วยกิตที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมทั้งจากการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่ระดับอุดมศึกษาและจากการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่ระดับอาชีวศึกษา นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนตามแนวคิด Learn to Earn ของกระทรวงศึกษาธิการสำหรับการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีได้จัดประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาหลักสูตรและชี้แจงแนวการดำเนินงานโครงการเพื่อพัฒนาหลักสูตรสู่การสะสมหน่วยกิตให้แก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการและหน่วยงานต้นสังกัดทุกแห่งขับเคลื่อนการพัฒนาหลักสูตรโดยมหาวิทยาลัยและอาชีวศึกษาเป็นผู้รับผิดชอบหลักร่วมกับสถานศึกษาคู่พัฒนาในการปรับหลักสูตรเพื่อให้สามารถนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติในชั้นเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบทของแต่ละแห่งด้วยแนวทางต่างๆเช่น จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชุมนุม หรือบูรณาการกับรายวิชาพื้นฐาน โดยมีสถานศึกษาคู่พัฒนาจำนวน ยี่สิบสาม คู่ มีหลักสูตรรายวิชาที่สามารถสะสมหน่วยกิตได้จำนวน สี่สิบ หลักสูตร บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนรู้สู่การสะสมหน่วยกิตอย่างเป็นรูปธรรมเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างน้อย ห้า หลักสูตร และหลักสูตรดังกล่าวนี้จะนำเข้าสู่ระบบของศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัดต่อไป นิเทศติดตามการดำเนินงานโดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแบบออนไซต์และออนไลน์ ผ่านกลุ่มไลน์หลักสูตรกลางการเชื่อมโยง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกลุ่ม Facebook ของโครงการ และเตรียมการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน ยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อสร้างขวัญ และส่งเสริมกำลังใจให้กับสถานศึกษาที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการทุกแห่งเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ ซึ่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี และเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งจากทุกมุมเมืองของจังหวัดอุดรธานี ได้ร่วมขับเคลื่อนโครงการแบบบูรณาการ โดยมีเป้าหมายเป็นดาวดวงเดียวกันคือ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพเป็นเลิศ มีสี่ทักษะ และสี่คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามแนวทาง Greater อุดรธานี Double Four